เอากันกันได้ยาเด้อ ไม่
0
ตัวใหญ่เลย
1 4
014
นะคะ FC ค่ะ
มักคักบ่
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เบิงเมอร์นะคะเบิงเมอร์นะคะ
ยาคือจัง ม่วนคักแท้
ม่วนคักม่วนคัก
แต่ก็กังวลเรื่องปัสสาวะเล็ดนี่เลย Lively Daily Care ผ่าน
ม่วนคักดีนะ เพลงก็เบิดไว้แต่ไม่ยาง
โอ้หัวน้ำลูกน้ำหลานคักขนาดเขาทำตัวรถสิโจก
เขาสามตัวเลยสิยา
แม่น ดีใจน้ำพาคุณเจ้า โอ้ ได้ขี้เกียจสี่ล้อเลยเว้ย
เลขถูกนี่
พาคุณเจ้า
507
ได้มีเกียรติเนาะ
587
พระอาจารย์ได้แล้วได้สี่ล้อแล้วบัด
ต่อไปก็จะไม่ลูกไม่หลานตัว
นี่
แม่น
โอ้ยาเอาให้ท่านบัดใด
ยาสมอน เนี่ยตนศาสตร์พระคุณเจ้า
โอ้ยาสมอนด้วยกัน
ไปทางใดเกียนสิใส่ก็บ่มี ก็เลยเอาเกียนสี่ล้อให้ มื้อนี้ดีใจน้ำลูกน้ำหลาน ผู้มีโชคมีชัยเนาะ ได้มา จัดเครื่องบวงสรวงให้ปู่ให้ย่า ให้ภูมิเจ้าที่เจ้าทางอย่างนี้
ทุกคักตัวบาดนี้สิให้ยาเอาให้มาอีตัวบาด เบิ่งมือก็เบิ่งบ่ออก
ต่อไป ย่าว่ารถสิบ่มีหม่องจอดเด้อบัดเด้อ
แม่นสิยา
แม่น
โอ้ย
แสดงว่าลั่น
งวดนี้ก็ใช้เขาอีก
เออวันนี้ให้เขา
ให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภได้มาสร้างมาแพง ขั้นแขวยามไหนก็บ่ได้เงินจักเทื่อ
อืม
ให้มันเข้าถามตัวลองเบิ่งมันจะเป็นยังไงคน
เกี่ยว
เป๊ะๆเลยยา
มนุษย์สานั่น
012
แม่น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 
เป๊ะๆเลย
ให้เขาไปเพะโรดให้ลูกให้หลานได้มีเงินมีทอง
นี่แหละครับ
ได้มีโชคมีลาภ ก็พากันเงียบแท้ ว่าให้ย่าเว้าผู้เดียวแท้
กับฟังยาเว้าอยู่ค่ะยา
ฟังยาเว้าลูกหลานก็เว้าบ่เป็นเนาะ
อืม
เครื่องบวงสรวง
อืม
ถือใจบ่ล่ะ
ท่านบายสีถือใจครับ
โอ้ถือใจคัก
บายสีเทพบายสีปากช่าง
อืม
จะให้ลูกให้ท่านค่าบายสีจะเอาเงินคืนเด้อ
สาธุสาธ
จะให้อัพให้เบี้ยลูกหลานุ
เอา
ให้ลูกให้ท่าน
อืม
แม่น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  จะให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีชัย ให้
ให้โชคให้ลาภกันนะ
พากันมีเงินมีทองได้มาสร้างตัว แต่ปานนี้มันยังบ่ทันแล้วดอก ได้กระเบื้องก็ยังข้างหลังคา ลูกหลานให้มีเงินมีทองคอยมาสร้างมาแพง
สีแดงๆอยู่ต้นตะเคียนมันหยังทำ
สร้างบุญสร้างกุศล ให้ใส่หนี้ใส่สินซะก่อนเด้อล่ะคอยมาซอยเพิ่น
แดง
แนวนี้สินบ่เบิดเขามาทวงมันก็เป็นบาปแก่ใจ
ยา
ฮะ
อยู่ต้นตะเคียนนั่นแดงๆนี่มันหยังยาเฮ็ดหรือผู้อื่น
ลูกหลานเบิ่งเอา อย่าบอกเพราะ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา
แต่ว่าเสียวน้ำยาแหละครับดูนี่มือนี้นะครับนี่
ขึ้นอยู่กับบุญบารมีละ
เขียนให้โลดครับ
ผู้ใดอยากได้ไปเบิ่งเอา
โอ้
มื้อนี้ ลูกหลานมาจัดงานบายสีบวงสรวงให้เทพไทยเทวาให้ปู่ให้ย่าภูมิเจ้าที่ สถานที่แห่งนี้
เบิ่งเอาสัญญาว่า
ย่าสมรดีอกดีใจได้มี ท่านหน่อยมาลำถวาย ลูกหลานให้พากันลำรวยๆให้ได้มีเงินมีทองดังหวัดดีเด้อ
587
สาธุย่าเอ้ยให้มีคนไดุ้
สาธ
สมพร
ได้มาสั่ง
จับปากกาแล้วพี่น้อง สามตัวเป๊ะๆ
เป๊ะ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 
ต่อไป รถอยู่ไม่มองจอดนะครับวัดหัวขึ้นแห่งนี้
สิบ่ให้มีหมองจอด
อืม
สมใจย่าโลด
สาธุ
ให้ลูกให้หลานหลังคน
ใจยา
ย่าเคยบอกลูกบอกหลานไว้ว่าแม่นบอกแต่หลาย่
แม น
แม่นอยู่
ที่ผ่านมาบอกว่าถ้าเลขเขามันสิมีหมองจอดรถ
นี่ล่ะเพิ่นว่าอั่น
มันใกล้ความเป็นจริงแล้ว
ครับ
ย่าเคยทายทักว่า สถานที่แห่งนี้ ลูกหลานสิได้มาหาปู่ย่า รถสิบ่มีหมองจอด
สาธุ
นี่มันไกลแล้วไกลแล้ว
นี่คือ
มือนี่ก็เกือบสิบ่มีหมองจอดแล้วเด้อ
มันหลายกว่านี้อยู่รถย่า
สิว่าย่านมันหยังเดียนง่ายซื่อ
<laughs> เดือนไงซื้อ
ขออนุญาตอนุญาตเนาะยังไงแสงสว่าง
เดี๋ยวเงินล้านเงินแสนบ่ต้องย้านนะ
มันเดียนง่ายเย็นสบายดี
เย็นสบาย
เอากันกันได้ยาเด้อ ไม่นะ
0
ตัวใหญ่เลย
ครับ
1
ครับ
4
014
014นะคะอีกที่ค่ะ
มักคักบ่
มาค่ะ
มักแล้วครับยา
ฝีมือย่าเนาะก็
014
สี่บ่จางกับเต็ม
มัก
แมนครับ
โอ้
เห็นครับก็มกขวบอีกละ
บ่ได้
เขาก็เลยบอก
ผักก็หมกขวกมา
สองตัวเดียวบ่สองตัว
น้ำนี้ยาเอาคือเก่าเลยยา
ก็มาขวากบัดเจ้
14นะครับ
วุ่นน่ะ
วงกลมไว้พอ
2ตัว
สองตัวได้ยา
3มาแล้ว
3
สาม
7
7
เจ็ด
3 7 และ 3 1 0
3
ยืนได้หลาย
3 7กับ 07
3707
ให้ลูกให้หลาน
3 7
อัดเหล็กเบียดให้มาสั่งมาแปลง
อ๋อ
ให้ศาลาให้มาแล้ว
ครับ
ตอนนี้หลังคามันหัว อย่าฝากพังลูกหลานไว้
นี่นะคะ
นี่014 37แล้วก็
ของยาสมอนเด้อนี่เด้อ
07ครับ
ยาสมอน
ยาสมอนวงไว้แล้วก็คือ014เบิ่งเกินพี่น้อง
ยามันใจครับ
ล่าง 37กับ 07
ยามันใจครับเอาวงแล้ววงอีก
ครับก็มกพวก
ให้ลูกให้หลาน ได้ไปหารางวัลใหญ่
37
ให้ได้พากันมีเงินมีทองมีอัดมีเบีย ลูกหลานบางคน จมแต่เลี้ยงเงินเลี้ยงทองว่าบ่มีเงินที่ใส่ ปู่ย่าให้ไปแล้วก็บ่พากันไปเอา สิให้เฮ็ดจังได ซอยเต็มที่แล้ว บุญกุศลเจ้าบ่เคยสร้างสิมาให้ถือรางวัลใหญ่มันก็เป็นไปบ่ได้เด้ แนวซื้อ20 บาทสิเอาเงินล้าน มันมีอยู่บ่
ซื้อหลายอยู่แบบง่ายอยู่ซื้อหลายอยู่
โอ้งอนค่ะคอนนี่
ทุ่มเลยตัวเนี้ย
ยา
กระบอกแรกสร้างแล้ว
อ้ายตูโลมาแล้วตัวนี้ตูโล
หัวจุกจุกข้างหลังแต่ละยา
อ้ายตูโลเอ้ยตูโล
ยาเจ้าค่ะเจ้าค่ะโอ้ยอาสามตัวแตกเลยเอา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 
งาบ่ได้พอได้แล้ว
014
014ยาให้เด้อยาสมอนเดี๋ยวนี้
อันนี้014 ของยาสมอน
สาธุค่ะสาธุ
ยายพรหายตุลูโดดแล้วเนาะ
โอ้
โอ้ยตัวนี้มาหาย
ยนี่แหละยังเขินยังผู้งามคือเก่าอยู่ไม่ยา
คักขนาด
สู้ไม่ยาบ่ได้ดอก
โอ้ย
เอาสามตัวแตกหมดเด้อค่ะ
สู่ลูกสู่หลานบ่ได้ดอก รางวัลใหญ่เด้อนี่เด้อยาให้แล้วเด้อ
สาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะ
รางวัลใหญ่นะครับเด้อ
ผู้ใดอยากได้รางวัลใหญ่ให้หาเหลียกเบิ่งเอายาสมอนมาอวยพรชัยให้ลูกให้หลาน
014
โอ้ยมันก็สิเก้พี่แล้วเอาไว้ก่อนหมู่
มื้อนี้เปิดบวงสรวง ภูมิเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกให้หลานลำลำรวยๆกันทุกคนทุกคน
สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ
ให้ได้เงินแสนเงินล้าน
สาธุค่ะ
อย่าให้ทุกข์อย่าให้จน
14นะครับ 37 แล้วก็ 07นะครับ
ให้มีพอกินพอใส่ ให้รวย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 และรวยเด้อบัดนี้เด้อ
สาธุค่ะ สาธุ
อยากได้รางวัลใหญ่ไปเอา
สาธุ
ยาเขียนให้แล้วนี่
เอาเด้อค่ะเบิ้งเอาเด้อพี่น้องค่ะเบิ้งเอาเด้อค่ะ
ถือใจลูก
ครับผม
เขามาหายาบังดู มาคักขนาดนี้ตัวนี้
นี่วะ
งวดก่อนเอาโชคให้แล้วก็บ่เอา
ย้ำไหนย้ำนั่นดิ
ปานนั้นมาจมพญาฟังว่าบ่มีเปลี่ยนสิขี่ เอาให้แล้วก็บ่เอาสามตัวตรงๆแม่นบ่
ไอ้ยา ครับผมแต่ว่าผู้
เอาสามตัวให้ตรงๆเป็นคือว่าเอา
เพิ่นถูกนะครับได้บุญถูกน้ำอยู่2 ล้านกว่าบุญตัวยา
สาธุ
ถูก 2.7 ล้าน้นะผมนี่ล่ะ
โอ
สาธุนำเด้อ
น้ำยานี่ล่ะ
ว่า มีผู้ถูก 2 ล้านกว่าสั่น
เป็นสะพานบุญเฮาก็ได้อานิสงส์นำคือกันละ
สาธุครับ
ให้ดูให้ท่าน
อู้จังซั่นล่ะเพิ่นสิมาสร้างเนาะยาเนาะ
ได้ มีโชคนำเด้อเด้อ
ครับ
ให้ได้เกียรติชี้ประตูมา
สา
สาธุสาธุ
ให้รวยๆกันทุกคนทุกคนลูกหลานมามื้อนี้
สาธุ
ให้ลูกหลานรวยรวยรวยและรวย
สาธุ
ความเจ็บจะได้ความไข้อยู่มี ขอเปิดโชว์เปิดชัยเปิดบุญวาสนาให้ลูกให้หลานทุกทางเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิ
สาธุ
ดด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะปะ
สาธุ
สะมะ อู
สา
ขอให้รวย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 และรวย
ธุ สาธุ
สาธุสาธุสาธุ มีบ่รางวัลใหญ่
ฮะ
มีบ่รางวัลใหญ่
โอ้มีแล้วเนาะแม่ยา
เอามาให้ย่าเบิ่งมาเจ้
สังขารแม่ยาเอาไปหมดแล้ว เอาลอตเตอรี่มาให้ข่อยนะ ลอตเตอรี่มาให้นะ
ผู้ใดอยากได้
แล้ว
มีคนที่เอาบ่
โอ้ย
ยาสีไผ่
ขอเงินขอทอดปุ๋ยในด้วยงาน
ผู้ใดอยากได้
เสียไปซื้อปุ๋ยบ่เจ้
ซื้อปุ๋ยค่ะ
สิเอาไปยังปุ๋ย
เอาแม่ยา
เอาไปซื้อแนวอื่นบ่ดีกว่า
ได้หมดละยาแต่ว่าห้าวแต่ว่ายาโผดไฟลูกหลานลูกหลานซื้อหมดละเฮ็ดหน้าก็ซื้อปุ๋ยตัวยา
014 014 นะครับ ยาเนี่ยคือวงกลมไว้ 014
เอาไป
เจ้าค่ะ
เอาให้ลูกให้หลานนั่นสามตัวตรงๆเด้อน่ะเด้อ
สาธุ
เอาให้แก่ไปแล้วให้เอาให้มัน
ลูกหลานได้เบิดแล้ว นะคะ เอาแม่ย่าเอารางวัลใหญ่เลยค่ะ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแม่ย่า โอ้ยขออนุญาต
เอาโซ่ให้ลูกหลานบ่
เอาดึงให้ลูกให้หลานผู้ใดมันมีทรัพย์ให้มันโชว์
อ่า
นี่ล่ะค่ะพี่น้องของแท้แล้วค่ะ เห็นจัดตาเลยค่ะพี่น้อง
สมอนหรือยาอมอนค่ะยาอมอน
คือบ่ไปเอาทางคุณบ่ล่ะ
สมองปูโส
ตัวนี้
ปูโสมมาสั่น
เออเพราะว่ามัน
เพราะว่ามันสิความกันนะ
โอ้
คือเอาหยังมาให้ปู่
ปูโสมคือเฒ่าให้
รางวัลรางวัล
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่เท่าใดก็ได้งาแต่ว่าขอให้ถือ
รางวัลที่เท่าไหร่ก็ได้
ได้เมื่อตะคอยมีรางวัล เอาปูญาตาทิพย์หูทิพย์
แม่นอีหยัง
เป็นหยังอีหยังอันเจ๊จินดาบอกปูแม่
รางวัลนั้นเปิดทรัพย์เปิดโชค เปิดให้ลูกให้หลานถือรางวัลไงนี่รางวัลที่หนึ่งรถเนี่ย จะได้มาสร้างวัดสร้างเวียงวังนี่นะ
รางวัลเป็นตัวเลขที่
เจ้าค่ะ
โอ้ยปู่บ่เคยเห็น
เออปูหูทิพย์ตาทิพย์ดึงมาปู
ตายแล้วปูเอ้ย
ปูบ่
ลูกอีจ้อยมือนี่แล้ววันนี้ เอาไม่ปูย่าจะดึงแล้วพี่น้อง เสร็จบาทนี่ เมาเบิดเลยบาทนี่ จวดเลยนะนั่นแหละ อย่างนี้อยู่ปู นี่
จะให้ซื้อยิงนะ
ยายจินดา รถไฟพ่อกันจะเอาได้สองใบเนี่ย
มาหาปูหน่อย โอ้ย กับว่าทั่วคือผู้ยิ่งงานนะเอาปูนางไกลๆก็ได้ดอก นางไกลๆผู้ใส่ผู้มี จักปูเออ
เอาละครับลูกไส้ละมาแล้ว
มาแล้วผู้ใส่บัดนี้
เป็นกระเทยเลยครับผู้ชายครับ
นี่นะลูกไส้นะ2.7 ล้าน
ได้ให้สามตัวว่างั้น
เห็นน้องแค้นมา
ครับ
มาหอดเตอ
ที่จำลูกเลยนะปูเนาะ
ดีค่ะ
9
แฟนเพจเจ๊จินดาไปแล้วพี่น้อง แฟนเพจแฟนเพจอันของข้าเจ้านั่นแฟนเพจของเจจินดาแฟนเพจ
0 7 โอ้ 9412207 วง
41
ปูวงไว้แล้วก็คือ 41 ครับ
เอาโชค
เอาโซ่มาลามาให้แล้ว
หลานชาย
ครับ
บัดนี้ให้เอา
เจ้าเยอะปู
ให้เอาแล้วบัดนี้
ครับประกาศให้
มาปูให้แต่หลานบ่เอา
ครับให้ไร้งวดแล้ว
ปูแจกทองคำคนละแทงละแทงละแทง
เจ้าค่ะแทงน้อยแทงง่ายก็แล้วแต่บุญไฟบุญมันเนาะปู
รวยๆกันสุขสุขคน มาเมื่อนี้
ปูสมตัวไหนล่ะ
ไม่เห็นยังไม่ได้เออ
941ครับ 2207
เปิดโชค
เมื่อกี้มันไม่ใช่941ครั้งแรก
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ปูโสม อันนี้ปูโสมแต่ก็ตัวเดียวกันเหมือนเดิมเลย
เป็นบุญบารมีเหลือล้น มือนี้ปูมาเปิดโชคเปิดใจให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานได้ตำรับได้รวยกันสุขสุขคน คิดได้สิ่งใดให้สำเร็จลุล่วง บ่มีหยังมาฝากมาตอนลูกหลาน
เจ้าค่ะ ปู่ขึ้นมาก็ดีใจเลยล่ะปู่เอ้ย
2207 นะครับ
แจกลูกหลานผู้ละแทงผู้ละแทง
เจ้าค่ะ
ให้ได้มีโชคมีลาภกันสุขสุขคนเด้อ
เจ้าค่ะปู่
จะได้กี่แท่งนี่ปู
เจ้าก็ไปเขียนใส่มือปู่ให้ปู่เบิ่งดวงบ่
สาธุหลานสาว
จะได้กี่แท่งคะปู่ขา
บุญวาสนาของเจ้ามีหลายอาจสิได้หลายอัดหลายแทง เจ้าพระสร้างบุญสร้างกุศลมาตลอดสร้างน้ำวัดน้ำว่ามาตลอดเมื่อนี้ก็มาเป็นเจ้าภาพบ่แม่นที่
แม่นครับ
เป็นบุญเหลือล้นอีหลีเนาะ
ถ้ามากราบขอนะปูวันนี้
โอ้ตื่นลูกหลานจุดอีหยังนั่น
โอ้จุดประทัด
โอ้ยปู่เตือนประทัด
เหยียบแล่นหนีบ่ทันว่ะ
โอ้ยซ้ำกันละกับเป็นสงครามวติปู่
ปู่ขาบนหรือล่างคะปู่ขาในวงกลมนี่นะคะ บนหรือล่างคะ
พูดเล่าว่านั่นเอาลงที่
คือวงมาแล้วเหรอครับ ผู้ว่าวงมาแล้ว
กันว่านั่นล่างบนเจ้าก็แล้วแต่เจ้าสิคิดเอา
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ